และนี่ก็คือโล่เงินและโล่ทองนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าโล่ โล่ในช่อง โล่เพชรเป็นยังไง ใครใครไม่เคยเห็นดูได้ครับผม นี่เป็นช่องของ Workpoint ช่องของ ปัญญานิรันดร์กุลหรือว่า Workpoint ที วี นะฮะ ช่องกดยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละ คุณกันเขาก็มารีวิวนะฮะ โล่เพชร Workpoint นะครับ ของ YouTube นะครับ ส่งมา นี่เขาก็ภูมิใจมากเลยนะครับ ไปฟังเสียงเขาครับ
ครับกันกระถาวรขอเป็นตัวแทนของ Workpoint ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการของเรานะครับ เราสัญญาจะผลิตรายการดีๆ
อ๋อพี่กันก็หล่อโล่เพชรก็สวย ไม่มีอะไรเทียบเทียมได้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับช่อง
และ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ นี่ก็คือ โล่ YouTube แบบ
พิวดีพายของเฮียพิวดีพายของเรานั่นเองเนี่ยเป็นช่อง
ที่ ที่นี่มันโล่เลยอ่ะ
ช่องที่ได้มาก็เป็นช่องพิวดีพาย